มีคำถามจากน้องหนุ่มอีกแล้วนะครับ วันนี้ น้องอยากถามว่าเราโกงตายได้หรือไม่ นะครับ ก็มาฟังคำถามเต็มนะครับ น้องถามว่าสมมุติว่าถ้าคนรู้อนาคตว่าตัวเองเนี่ยจะต้องเจอกับวิบากกรรมอะไร จะเจออุบัติเหตุ หรือว่าจะเจอ เหตุการณ์อะไรที่ทำให้เขาต้องตายนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ไหม อย่างเคยมีเกจิอาจารย์ที่เป็นบางองค์เป็นพระอรหันต์นะครับ ที่ท่าน ป่วย นะครับ แล้วว่าท่านเป็นมะเร็งอย่างเงี้ย แต่ท่านก็ งดการรักษา ท่านก็ยอมที่จะมรณภาพไปพร้อมๆกับ โรคภัยนั้น เพราะท่านเห็นว่ามันเป็น วิบากกรรมเก่าที่ท่านเคยผิดศีลข้อหนึ่งไว้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ น้องก็เลยอยากรู้ว่า เราหลีกเลี่ยงได้ไหม นะครับ แล้วก็ ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค สรุปแล้วผมรวมความว่า เราโกงตายได้ไหม ต้องเรียนนะครับว่า มันเป็นความเชื่อนะครับ จะพูดให้เร็วขึ้น มันเป็นความเชื่อและข้อมูลที่ท่านได้จากผมเนี่ยสังเกตนะครับจะไม่ค่อยเหมือนใคร เพราะว่าผม มีอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยเหมือนใครแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นขอตอบนะครับดังนี้ว่า มีทั้ง มีการโกงตาย มีการโกงอุบัติเหตุมี ทำได้ นะครับ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเฉพาะบางคนเท่านั้นด้วยบางเหตุผลเท่านั้น โดยเคสโดยปกติ คนที่จะโกงตายเนี่ย เป็นไปไม่ได้ เคสปกติก่อนนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าถึงเวลาแล้วคนคนหนึ่งที่เคยสร้างวิบากกรรมไว้จะต้องถูกโปรแกรมกรรมทำให้ต้องถูกรถชนทำให้ต้องลื่นตกน้ำลื่นหน้าผา ตกเหวตายหรือจมน้ำตายอะไรพวกนี้คนที่เขาไม่ทราบโปรแกรมการทำงานของกรรมเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ก็ต้องเสียชีวิตไปตามปกตินะครับเมื่อวาระกรรมให้ผล แต่จะมีคนบางพวกเช่น พวกที่หนึ่ง เป็นพวกที่มีเทวดาช่วย นะครับเป็นพวกที่มีเทวดาช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยพรหมช่วยอันนี้รวมหมายรวมว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดามาช่วยครูบาอาจารย์ช่วยอย่างนี้เคสหนึ่งเคสที่หนึ่งนะครับช่วย สองเคสหนึ่งคือบางคนมีอภิญญา มีอภิญญาต้องมีชนิดที่เรียกว่า ต้องเก่งพอตัวเลยทีเดียวนะครับจึงจะสามารถหลบหนีโกงตายได้แต่จำไว้นะครับไม่ว่าจะวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สอง ไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้ไป ตลอด วันหนึ่งก็ต้องถูกชำระกรรมนะครับแต่คราวนี้กลับมาในเคสที่หนึ่งเคสที่หนึ่งเนี่ยเป็นพวกเทวดาช่วย ตรงนี้ผมบอกแล้วว่าผมพยายามอยากจะพูดนะแต่ผมพูดไม่ได้เอาเป็นว่าผมเจอมาแล้วกัน ผม รู้แล้วกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมโกงตายมาแล้วหลายรอบเอางี้ดีกว่า ซึ่งการโกงตายตรงเนี้ยผมมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยครูบาอาจารย์ช่วยถามว่าใครช่วยนะครับผมไม่ได้มีอภิญญานะผมไม่ได้ข้อ2นะ ใครช่วยผมบอกเลยว่าผู้ที่ช่วยหนึ่งคือพระอุปคุตนะครับสอง วาระต่างกันนะฮะสอง ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่โดยเฉพาะท่าน ท้าวเวสสุวรรณนะครับอันที่สาม เป็นครูบาอาจารย์ หลักของกลุ่มเรา นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมยกตัวอย่างเท่านี้ก่อนนี่คือ ท่านช่วยและท่านบอกล่วงหน้าเลยว่าวันนี้จะต้องเจออะไร นั่นคือสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมไม่บอกว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าถ้าบอกแล้วคนที่จะเอาไปคอมเมนต์เขาไม่รู้จักผม เขาก็ต้องพูดอะไรไปมากมายเอาเป็นว่าผมบอกแต่หลักการอันที่สอง นะครับคือมีอภิญญาไม่ใช่ผมไม่มีแต่บางคนมี นะครับเขามีอภิญญาแล้วเขาสามารถที่จะท่านสามารถที่จะร่วงรู้และก็ ชิ่งหนีได้การชิ่งหนี หลบหลีก พลกรรม มันทำได้แต่มันไม่สามารถจะหนีได้ถาวร อันนี้กี่เคสกี่เคสก็ตามที่เจอมา แม้จะเข้าเคสสองข่ายที่ผมบอกนะก็ไม่สามารถหนีได้จริง แต่คราวนี้มันก็ซื้อเวลาไป ต้องบอกว่า ในสมัยพุทธกาล มี พระโมคคัลลานะ ซึ่งผมนับถือเป็นครูบาอาจารย์นะครับพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านเคยมีวิบากกรรมที่จะต้องถูกโจร จำนวนมากนะครับมาปลิดชีพ ซึ่งท่านก็รู้ ท่านก็ใช้วิธีการหายตัวอะไรไปทำให้ไม่สามารถจะ ฆ่าท่านได้จนในที่สุดนะในที่สุดท่านมาพิจารณาแล้วท่าน มี คือท่านถึงที่สุดแล้วนะถึงที่สุดแล้วของการปฏิบัติ เมื่อเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยท่าน บารมีหรือกำลังใจท่านเนี่ย ไม่เหมือนปุถุชนทั่วไป เพราะฉะนั้นท่านไม่กลัวตายท่านไม่กลัวตาย ถึงเวลาแล้วก็รับใช้รับกรรมไปแต่ว่าท่านอาจจะมีบางอย่างซึ่งทำให้ ไม่ต้อง ถ้าในความคิดของผมผมก็ไม่ได้อ่านอะไรมากนะเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าบางทีท่านอาจจะมีการ ใช้ อภิญญาบางอย่าง ก็คือการทำให้ ตัวท่านนั้นเนี่ยไม่ต้องเจ็บหนักขนาดนั้นก็แล้วกันแต่เอาไปว่าพอท่านโดนทุบตีแล้วท่านก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอย่าลืมนะครับท่านก็ได้ใช้อภิญญาประกอบกระดูกกับประกอบร่างขึ้นมาประกอบกายขึ้นมาแล้วก็ไปกราบพระพุทธองค์นะฮะซึ่งท่านก็ลาเพื่อที่จะ มรณภาพปรินิพพานไปคราวนี้ พูดถึงในกรณีที่เป็นอภิญญาเนี่ย ผมหรือไม่ก็แบบที่หนึ่งทั้งสองแบบนี่แหละนะ มันมีบางอย่างที่ช่วยได้ทั้งสองแบบช่วยได้ผ่อนหนักเป็นเบา นะครับผมเคยเจอ กรณีที่ไฟไหม้ไฟจะต้องไหม้ลามลุกหมดทั้งตึกเนี่ย ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกว่าบอกเลยนั่นก็คือ ท่านพระภูมิเจ้าที่น่าจะเป็นพระภูมิท่านมีฤทธิ์มากไฟจะไหม้ท่านแล้วขอท่านให้ปกปักรักษา ในที่สุดท่านก็เบี่ยงท่านช่วยเบี่ยงให้ ไฟเนี่ยมันไปไหม้ที่ผ้าผืนเดียว ผ้าผืนเดียวซึ่งแทนที่จะไหม้ทั้งตึกมันไหม้ผ้าผืนเดียวเนี่ยคือการที่เข้าข่ายข้อหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ส่วนตัวผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย หลายครั้งแล้ว จนวันนี้ผมยังนั่งนึกเลยก่อนน้องหนุ่มจะถามผมนั่งนึกเลยว่า วันนี้ทั้งวันเลยนะอยู่ๆผมก็เอ๊ะทำไมผมถึงนึกถึงเรื่องว่า ผมเนี่ยเป็นหนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้มากมาย ว่าความที่เป็นคนที่น่าจะมีกรรมเยอะแล้วก็เป็นคนดื้อรั้นในสมัยก่อนนะฮะ ก็ทำผิดอะไรไปแล้วก็ โดนกรรมเล่นงานเยอะนะฮะแค่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วย เป็นความเชื่อนะครับมีตั้งแต่ว่าผมป่วยมีตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็มีตั้งแต่ขับรถชน คือแต่ละอย่างเนี่ยท่านชิ่งผมหมดเลย แต่ มีอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องบอกนะครับมีอย่างหนึ่งนะ ผมพูดว่าอะไรผมพูดว่าผ่อนหนักเป็นเบาเหตุการณ์นั้นต้องเกิดกับผม ผมต้องรับกรรมแต่ว่าท่านผ่อนจากหนักให้เป็นเบายกตัวอย่างเช่นว่าขับรถชนคน ขับรถชนคนเนี่ยในโปรแกรมของกรรมของผมผมจะต้องขับรถไปชนคนคนหนึ่ง แต่ว่าท่านก็มาเตือนบอกว่าวันนี้ให้ระวังวันนี้จะขับอย่าขับรถเด็ดขาดอันนี้พอผม หิวข้าวออกไปปากซอยแค่ปากซอยแค่นั้นน่ะ มีมอเตอร์ไซค์ ตัดหน้ามาแต่ว่าผมเบรกทันนะผมไม่ได้ชนเขาเขาที่มาชนผมแล้วเขาก็ล้มไป แต่การที่ล้มไปเนี่ยปรากฏว่าหัวเขาไปกระแทกพื้นเลยต้องมีอาการเลือดคั่งในสมอง แล้วผมก็ขอ ผมใบ้แค่นี้นะผมขอแล้วท่านก็บอกว่าท่าน ให้ทำแบบนี้ผมพูดไม่ได้ ปรากฏว่า คนนั้นที่เลือดคั่งในสมองกลับฟื้นกลับมามีชีวิตโดยอัศจรรย์เลือดที่ตรวจในสมองหายไปโดยอัศจรรย์งงมากแพทย์เปิ้ลงงมากผมเล่าเพียงแค่นี้พอนะครับสวัสดีครับ